เจ้าโจแล้วกี้ออกสิ่งหนึ่งนั้นขึ้นก่อนก็ไปนอนแก่กังแก่ล่าริมน้ำ กล้วยต้องได้ยิ่งในที่เห็นเบิด เสียงดังอยู่อย่ากระปิดทองอย่าค่ะอย่าอย่ามิ่งเอานะคะอย่าค่ะเดี๋ยวน้องตูเดี๋ยวใครมาเห็นปิดสวิตช์ไฟก่อนสิ อย่าค่ะอย่าค่ะกลัวต้องได้ยิ่งไหนกูกล้านไปแลกกันแล้วพี่เลย ใช่นอนแรงคนเดียวยิบลูกไข่แววอยู่ อย่าค่ะอย่าค่ะปลีดว่า แต่ผมปิดสวิตช์ไฟว่าตามเคียงป๋อง ความสุขไว้ มันเป็นความสุขที่คุณดื่มได้อะ <laughs> แต่จีบเด็กป้านิดแล้วนี้แต่โผกหัวนี่ โผกหัว ใช้เห็นโผกหัวเล่นกีฬาไว้ เล่นไอ้ร้อยไอ้ร้อยตัวโลกกลมๆที่คลายบอล ไอ้ร้อยตัวมันบอลออดิบ ไอ้ร้อยก็ว่าออดิบ ไอ้ร้อยออดิบหรือก็ว่าตีโลกกลมๆมันบอลอ๋อบุกบุก คอยแรงนะ ผมไม่จำรู้เรื่องเลยอ๋อมันเต่าแต่เรื่องกินสิ่งเดียว ถ้าพอเรื่องกินแล้วจำนานกว่าบ้าน เออจริง กินอีไตลิมแล้วไม่ใช่โอ้หน้าเลย อันกูแต่ว่าพระ กูเดินเป็นจัวบงกูได้ โลกครึ่งครึ่งโล มึงอ่ะพระเออไอ้โต้ไม้พุทธใกล้ว่าครึ่งก้อนนี่กูออกไปกลางหน้า กูเดิน ครึ่งจัวบงได้สองโล กูไม่เห็นปลา แล้วกูไม่ว่าที่ว่าได้ปลาเล่นว่าได้จ้องโลตั้งไฟตั้งกราบมันอ๋อ ปี้ครับ แต่เราจะจบเรื่องหัวก็ชอบ กับหัวชอบ หัวเออชอบ พอมึงเจอไหมว่าหัวชนกันเลือดออกก็ปาดจานไปโรงเลือด หัวเย็บใต้พล กูถือว่าพอกูตายในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่ชอบกับหัว มึงกูชอบนะนี่ถ้าสมมติก็ให้เหลือกแต่ว่าหัวกับนางเจ้าไทยมึงงอยได้ กูเอานางเจ้าไทย แก้วกูเอานางเจ้าไทยกันช่วย กูเอาหัว นี่เออ ใจหนหัวมึงกองร้อยอ่ะ <laughs> เอ็นแต่กินนี่กว่าป้า แต่ถ้าสมมติว่าหัวกับนางงามยืนอยู่ลูกระเบิดลงตึม ข้านางงามคาดไปตั้งอยู่ข้างข้าหัวคาดไปตั้งอยู่ข้างสู้ของข้าในระบาด ห้องข้าไหนแกมึง ห้องข้าไหน ข้าหัว มึงไงต้อง ห้องข้าหัวก่อนแม่ม ห้องทำเปรต ใส่ไม่ห้องข้านางงามอ่ะ อ่า เกลียดแกลกกูไกลโตเวลามันแรงเหลือกินกูเกลียดกัน ไม่รู้ได้ยินแต่ เกลียดกูกว่าป่ะ เย้เย้เย้ มึงกันดีกว่ากูรักแรงกูเกลียดที่ตายคำเนี่ย เกลียดอะไรกูเตรียมกบกับมึงว่าช่วยตายโอ้ ไม่ช่วยเพื่อกบกับกู วันก่อนไอ้แก้วกูเบิกตังสี่พัน ไปนั่งอยู่แค่ในลาดบานดอนในขณะที่กูนั่งอยู่แค่ลาดบานดอนนี่เจ้าอันไป กูนั่งกินเบียร์อยู่ไปถึงกินด้วยที่ปี จัดมันน้ำแม่โอ้ยแม่ตาแดงปากดำ อันว่าปี้แดงตาแดงปากดำ เออตาดำปากแดง ตาดำปากแดง มันช่วยแม่โอ้ยแม่ กูไม่รู้ลูกเต้าเคยจะน้ำขอกินเบียร์กับกูกูว่ากินเลยน้องพี่เลี้ยงตั้งเปตำใจคอย ความก็มาถึงหนังกินสดบูดบูดบูดได้จากช่องขวดได้เมาเดือน พี่พาน้องไปนอนหน่อยสิ แรงไม่แรงเปล่าวันป้าวัวบ้ามาตั้งบนข้างกู ข้างตั้งบนบ้าเออ อันที่นี่ก็กูป้าเลยข้าวบังกะโลเลยเทียน มึงเออแล้วช่วยปลื้อป้ายิ่งงามข้าวบังกะโลไม่ช่วยเสือพอไปถึงกูมันพลัดป้าคนนู้พอหันหน้ามาเตะกูกูตก ว้าวอย่าผมแต่ช่วยเปลือโตก็กระเทยแต่ใครยาวว่ากูล่ะโอ้ แล้วมึงว่าเปลือเตียนนะว้ายตาเตืองดีกว่า